เฮ้ยระเบิดมาแถวนี้ป่ะเฮ้ย โอ้โห jackhammer ฝากกดติดตามช่องเราแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง TAPLAYGAME นั่นเองนะครับผมนี้ขอมาเล่นเป็นซอง jackhammer เลยละกันจริงๆซอง jackhammer ไม่ได้ถนัดอะไรมากมายนะแต่ปกติตัวเองจะชอบเล่นปืนลูกซองเป็นพิเศษอยู่แล้วไงก็คือแบบตรงสายที่ตัวเองถนัดประมาณนั้นเถอะ นะแต่ยังไงก็ตามมาเดี๋ยวผมจะเล่นซอง jackhammer กันนะครับ jackhammer ผมจะเล่นเป็นฉายานี้เลยนะครับ jackhammer จะเล่นเป็นฉายานี้มีคนคอมเมนต์อยากเห็นการตั้งค่าของผมใช่ไหมได้เลยครับคุณจัดไปเลย นี่ครับ ตามนี้นะนี่ครับการตั้งค่านะครับมีคนถามว่าทำไมปรับยังไงให้จอมันกว้างอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามันเป็นขนาดนะมันเป็นขนาดหน้าจอของผมนะมันเป็นขนาดหน้าจอผมจอผมมันกว้างไงสามสิบสองนิ้วและที่สำคัญก็คือเป็นจอหนึ่งร้อยสิบสี่เฮิร์ตซ์ซะด้วยนะครับเคยทำคลิปไว้อยู่นะตอนที่ จี เอ็ม ส่งจอมาให้นะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปเล่นกันเลยดีกว่าไปเอาละ เราจะไปเล่นซองกันดีกว่า ได้ข่าวว่าฝั่งตรงข้ามก็มีซอง jackhammer เหมือนกันอย่างงั้นเหรอ ไปซอง jackhammer เป็นซองที่ต้องยิงระยะใกล้ครับถึงจะเถื่อนสัสๆเพราะฉะนั้น ผมจะเดินตามเพื่อนแต่เพื่อนคนนั้นมันวิ่งไปไกลแล้วว่ะ กูจะตามยังไงวะเนี่ยเฮ้ย ไปได้อยู่ไปได้อยู่ไป จะลองดูนะไม่ได้เล่นนานแล้ว jackhammer เออไม่ได้เล่นนานมากจริงๆอันนี้นานสัสๆเลยอะคือนาน นานโคตรๆเลยก็ว่าได้อุ๊ย บ้านเราเข้าปะ headshot ไปเด มานะครับว่าฝั่งตรงข้ามมีซอง jackhammer เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง งัดด้วย jackhammer อ้าวโหกว่าจะ แหมกว่าจะวางใช้เวลานานขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยลืมไปยิงระยะไกลไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไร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  ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ลืมลืมลืม เต็มเต็ม อืมเต็มเต็ม อืมผมว่า jackhammer น่าจะต้องอยู่ A แน่เลยหรือไม่เขาก็แบบ แบบดันเลยอะแบบว่าไงอะแบบดันมาฝั่งแดงเลยอะเพราะว่า jackhammer ไม่ต้องลูดระยะใกล้จริงๆเว้ย <sighs> หวังว่าอนาคต จี เอ็ม จะเอามานะ jackhammer แบบชุบสีทองชุบสีอะไรก็ว่าไป <laughs> เออ แบบยังไงอะ ไม่มี jackhammer แบบกินเกียนแบบไม่มีแบบซอง jackhammer แบบย้อมสีบ้างหรอครับซองมันก็แบบกินเกียน ฮาฮาดีนะเอาจริงๆแต่ถ้าแบบไปยิงกับพวกซองซอมบี้ซองควงเงี้ย แบบ ระยะแบบห่างๆหน่อยก็ไม่ไหว รอครับ ไหนครับอยู่ไหนกันครับ วางเลยพี่ ผมดูว่าอยู่ เรียบร้อย ทางเขียวก็มาเรียบร้อย เฮ้ยชิบหายสุดหมด <laughs> กระสุนแม่งหมดเอามามามาเอามามาเออ <laughs> ไม่ทันนายช้าไปหน่อยเพราะฉะนั้นไม่เอาดีกว่า ไม่ให้หลับ ไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วไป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 แล้ว มีไหมแถวนี้เฮ้ยระเบิดมาแถวนี้ป่ะเฮ้ย headshot ไป โอ้โห jackhammer เรียบร้อย จัดก็ให้ นะจัดก็ให้เลยเต็มๆนะครับ จัดก็ให้เลย ผมพยายามหาห้องที่แบบว่ายังไงอะ เล่นลูกซองได้เล่นแบบของแบบเกียร์ได้ซอง jackhammer แม่งอยู่ในระดับความเกียร์เลยแหละแต่แบบ ยังไงอะหายากอะ <laughs> หายากอะเฮ้ยจะยิงได้หรือเปล่าเนี่ยรอบนี้มันไม่ได้เหมือนรอบที่แล้วแน่นอนครับ ไปจะพยายามยิงให้ได้ ต้องตามเพื่อนเว้ยต้องเดินตามเพื่อน แบบอารมณ์แบบเหมือนเราแบบเป็นแบบคอยเป็นคนแบบคอยซับนะ แบบเพื่อนยิงปุ๊บเราคอยยิงตามต่อเลยอะไรเงี้ยข้างล่างมีใช่ไหม เอาวะ ลงข้างล่างก็มาวะ โอ้ย มันไกลไปอะก็เลยไม่เอา jackhammer ยิงก็เลยเอาโม่ยิงครับแต่ปรากฏว่าคือเรายิงไม่โดนเลยด้วยซ้ำ มาถึงก็โดนไปแล้วศูนย์หนึ่งเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ค่อยๆเล่น ขอแค่ยิงได้ก็พอ ไม่หวังชนะอยู่แล้ว เดี๋ยวนะ สวยครับผมไง assist ก็มา มันไง อยู่ไหนวะ อุ้ยชิบหายจะตายแล้วเหรอหนึ่ง ลื่นล้มก็ตายแล้วเนี่ย บ้าเอ้ย <laughs> เป็นไงล่ะครับนะมันต้องเล่นอย่างนี้ <laughs> มันต้องค่อยๆไปมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปไป เดี๋ยวกูปาระเบิดรอตรงนี้เลยอะ เดี๋ยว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  มีอีกเหรอ เฮ้ยหลังบ้านเข้าเหรอ ไม่มีนี่ แล้วยิงใครอะเมื่อกี้ ยิงใครคะคุณพี่ยิงใครคะ <laughs> ยิงใครวะ รอรอรอ ไกลๆนี่ได้เปรียบแน่นอน ไกลๆไม่เอาครับ เพื่อนระวังปึ๊ดมึงไม่มีวะเฮ้ย
Double kill. Headshot.
Headshot ไป เฮ้ยโอ้โหนึกก็หมดแล้วเฮ้ยเพื่อนยังไงอะมึงเดินผ่านมาได้ไงวะ เฮ้ยหนึ่งดาวเขาเขาเดินผ่านมาได้ไงวะ สงสัยหนึ่งดาวขึ้นสามแยกแต่คนนั้นไม่เห็นเว้ย คนที่ยิงหัวผมแตกนะเอาเว้ยหนึ่งดาวเอาละครับ โหดแน่นอนไม่ต้องกลัว เนี่ยเป็นไงล่ะ เป็น step ในการยิงโอ้โห <laughs> แต่นี่ก็ซองซอมบี้ยังไงเออแต่นี่ก็ซองซอมบี้ไง ระเบิดเอ้ยควันวะ ระเบิดควันก็มา โอ้โหแม่งรอ แม่งรอรูดเลยนี่ว่า เอาไงดีวะเนี่ย เอาเว้ย อุ้ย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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอาหัวโทษหัวโทษ ดันไปสิสักคน กูต้องดันเองแล้ววะ โอ้โหดันเองก็อย่างนี้ไงยิงไม่ตายด้วยแม่งไกลเกิน <laughs> แม่งไกลเกินเว้ย แม่งเลยยิงไม่ตายโอ้โห ยังไง ดันให้ผมหน่อยสิ เออเข้าไปเลยลึกๆเออลึกๆเลย ลึกๆลึกๆไปเลยลึกๆ ไม่มีนะ ตรงนี้ไม่มีนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ มาเลยมาเลยเข้าเลยเข้าเลยเลยอุ้ยโอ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 ้ย อืม ไกลๆต้องยิงอย่างนี้ค่อยๆยิงเป็นจังหวะแม่งปืนจะดีดเลยเมื่อกี้ <laughs> เออเว้ย jackhammer กูยังนะยังไปได้ต่อครับ <laughs> ด่ามังระเบิดที่แบบยังไงอะ ให้เล่นลูกซองได้เนี่ยแล้วก็แบบว่าเล่นของเกียร์ได้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะหายากแล้วเพราะฉะนั้นขอมาเล่น deathmatch เป็นช่วงปิดท้ายเลยแล้วกันครับ สกิดไปหนึ่งที headshot เต็มๆเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเป็นไงล่ะโอ้โห นี่คือแบบ ยังไงอะผมเล็งประมาณลำตัวแล้วแต่แบบปืนแม่งดีดขึ้นหัวเลยอะ นะปืนโคตรโคตรสุดยอดเลยใช่ปะล่ะนะ นะครับซอง jackhammer ฮะ
Triple kill.
เบิดไป อืม เอาเอาเอาว่าไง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 โอ้ยเดี๋ยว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  เออทำไมเราทำไมเรา <laughs> เออ โคตรมัน ตัวข้างล่างมันยิงผมว่ะเดี๋ยวก่อนนะ เรียบร้อย อืม headshot ไป อืมเอาดิ เอาดิ อือ ว้าไม่ธรรมดา โผล่มามีร่วงแน่นอน เฮ้ยเฮ้ยระเบิดตูม โอ้เอาว่ะ โอ้โหเอาว่ะไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะ จริงๆ อันนั้น โอ้โหเจ็บเจ็บผมบอกเลยเจ็บเจ็บแน่นอน เนี่ย headshot ว่ะ <laughs> เฮ้ยมันแล้วว่ะกูเล่นปืนนี่มันแล้วว่ะมันกว่า jackhammer อีกเฮ้ย <laughs> เออ แต่สำหรับผมมันก็ไม่ได้เล่นเล่นง่ายอะไร มันไม่ง่ายอย่างที่คิดไง ถ้าเล่นจริงๆอะ อืมจัดให้ อือหือหลับ จัดให้ครับ คนนี้ก็จัดให้ครับ เอาไปเลยคู่ครับผมเอาคู่ไปเลย เฮ้ย ไปไหน ฮะ วิ่ นิดเดียวก็จะส่งเขาไปนะ ไปเกิดใหม่ <laughs> ในฐาน โอเคครับผมหวังว่าคลิปนี้เราจะชอบกันนะหวังว่าดูเราจะสนุกสนานนะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ขอบคุณที่รับชมมากๆครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm